แห้งวะ
แห้งแห้ง แห้งดี
ไปขึ้นรถครับ
เสียงลั่นแห้งครับพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เขากำลังสิไป ให้
ไปสวนพัก
ผักไปตัดผักครับ ไป ไอ้วันจะพาไปนะครับ เดี๋ยวไปพอบรรยากาศระหว่างทางนะครับ ไปแล้วครับ
เท่เลยว่ะ
โอเค
คือมาบวก
นี่ ว่าเป็นยัง
โอ้ โอ้โห โอ้ยเป็นตายานได้
ยอด
โอ้
เป็นยังไงครับ
สุดยอด โอ้ย เอ๊บเอ๊บเอ๊บ โอ้ย
ครับครับครับ
สุดยอดแฮะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยเว้ย
เดี๋ยวเบิ้งคนทางครับ
ไปบนคุณห้าง
จับกล้องเบิ้งคนทางครับ
กลับมาคุณห้างครับพี่น้องโอ้ย โอ้โห โอ้ย ของแท้ โอ้ มาครับพี่น้องครับคุณน่ะถ้า เป็นสวยนะครับ ไปครับพี่น้องโอ้ยคุณห้างครับ แต่ว่าถนนเป็นแบบนี้แต่ว่าเฮือนก็เจ้านะครับนะ ล้างมาใจพี่น้อง
เบิ้งเพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตอนกลับกันครับ
ถนนครับ ปราบเซียนแห้งครับ
โอ้เฮือนเขาพี่น้อง
งามนะ
งานงามแต่ว่าถนนเนี่ย <laughs> ผมอยากสิขาครับคุณนะครับงานแต่ละหลังครับ คือว่าเศรษฐกิจเพิ่นมันดีนะครับทางนี้รัฐเขาบ่ถึงมีแต่ชุมชนเพิ่นเฮ็ดกันเองครับ อ่าเป็นซอยกันครับ ที่ประมาณนี้ครับนี่คือถนนดีแล้วนะครับแต่ก่อนเป็นสีครับ ก่อนครับก็ดีครับนะ นี่ครับใส่กาแฟเพิ่นครับ
อีกเดือนนึงกาแฟ
ประมาณเดือนนะครับตอนนี้ยังเป็นหน่วยเขียวๆอยู่ครับ
กาแฟดกเนาะ
ป๊าดพี่น้อง ของแท้เลย โอ้ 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 อึ๊บอึ๊บ โอ้
ทางวินัย
โอ้
ทางวินัยอ่ะ
โอ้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  คนว่า
ไปมันจะมีบ้านนางเอกกันไป
โหดปะ
ยอดโหด
ก็ว่าเบิ่งบ้านเพิ่นนะครับ
โอ้ยบาท บาทมันงามแท้ครับ กอไผ่ครับกอไผ่ นี่ครับกาแฟครับ นี่ครับ
ว่าใส่รถรถไถในการไถปลูกนะครับ คนใส่จอบใส่เสียม
โอ
สามปลูก้เลยครับ
โอ้ว่ะสุดยอดเลยว่ะ นี่ที่นี่เป็นเมืองข้างหลัง นะครับพี่น้องข้างเยอะมากครับ นี่คือถนนของหมู่บ้านนะครับเนาะ แบบนี้เลยครับโอ้ยคักแง่ ยังไงพี่ต่อ สุดยอด
สุดยอดครับ
สุดยอดของสุดยอดเนาะ
โอ้
นะครับ นี่ครับในกาแฟครับ โอ
กาแฟ้ที่เป็นกาแฟน้องอ้วนนะครับ
สวนกาแฟ ขวดนะครับเนาะ ครับเปิดครับ
น้ำแต่ว่าปลูกไง
ในกระลำเยอะเนี่ย น่าจะแม่นครับ โอ้กระลำไหม โอ้ นะครับสวนของน้องมนต์นะครับเนาะ ตอนนี้กำลังไปเปิดรั้วครับ
มันปลูกกะหล่ำเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้เวลาแปดโมงกว่า
นะครับกระลำเยอะไงครับ โอ้บรรยากาศก็เย็นดีเนาะ เย็นไม่แห้งครับ
หนาวอ่ะเย็นแล้วหนาว โอ้นี่ เดี๋ยวภาษาด้วยเหรอ ต้นผมคือต้น
ทางนี้ก็มีกะหล่ำครับ
นักมาเตือนแปลงนัวต้นแปลงนัว
มา มาครับ
ถอดสายวะ
เข้ากันแน่
อึ๊บ
สุดยอด
สวนแล้ว
สุดยอดทีนี้
มอดตัวนี้ก็ต้องท่านติดใหม่กับติดใหม่เลยเนาะ
แบบเก่าเลย
อุ้ยอ่างอาบน้ำบ่
โอ้ยอ่างจากกุชี
ป๊าด มังอาบน้ำครับนี่จังไดนี่
ครับ
อุ้ย
เก็บน้ำเวลาเขาปลูกผักสมมติว่าเขาสิกล้าเบี้ยเขาต้องใส่น้ำ
อะสิอาบน้ำท่ามกลางไร่กาแฟ <laughs> ของแท้เลยว่ะ
หนาวอีโอ้เย็นเย็นเย็น้
โอ
เกี่ยวปะครับ
โอ้แบบเย็นอะ
โอ้ย
โอ้ โอ้ว่ะ กะหล่ำเพิ่นเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วบ่นี่
ให้เพิ่นงามเนาะ
หมากอีหยังอัน
เล่น
สุดยอดครับ
เด่นเอา
กระเทียม
สวนผัก ปลูกกับอันนี้เลยเนาะ
หอม หอมบ้านเราก็มีครับนี่
น้ำบาดาลเลยเนาะ
พี่หอมนี่รสชาติมันบ่ได้คือกันกับบ้านพี่นะพี่
ครับ
พี่ลองพี่ลองซีมก็ได้
พระเงี้ยบ่
สะระแหน่ครับ
อืม
กินคล้ายๆอยู่แต่แบบเวลารสชาติมันมันมันปลูกอยู่ทางนี้มันรสชาติมันสิต่างกัน
ใบมัน ใบเงี้ย
แม่นครับ มันจะใบ มันจะใบบางกว่าอยู่ในตลาด ถ้าใบบางมันสิหอม ถ้าใบหนาๆใบสะระแหน่มันสิบ่ค่อยหอมปานใด
ครับ ครับ
แม่นบ่
แม่น
เบิ่งบ่นั้นลองซีมก็ได้ก็ได้
มันคือกันกับบ้านเราอยู่
จะพูดรสชาติมันฮะ
เจเนาะไหนอะหยิบหยิบหยิบมาจากใบ ครับ เป็นไง
มันสิคืนครับ
เป็นไง
คือเนาะ
แม่งคืน
สมพ่อ
นะครับ
สมพ่อถามถามถามอ้วนนะ เอ้าเพิ่นคือบ่มีรถไถแบบ รถไถใหญ่ไว้
มันเป็นดินลงมันเป็นดินอันนี้แม่
ไถปลูก เพิ่นก็ขุดปลูกง่ายครับมีแต่หิน
นี่นี่นี่เขากำลังปลูกมั้งฮะ ซักใส่ระบบซักเอาใส่ไม้ลุงพี่ต่อกำลังปลูกว่านนี่ก็มี
ปลูกบ้าน
กำลังปลูกปลูกว่านนี่ฟังฟังเทิง
นี่แหละครับสาเหตุที่เพิ่นบ่มีรถไถใหญ่ครับ เพิ่น
อืม
ใส่รถไถมันเป็นดินครับดิน
มันดินแบบปลูกง่ายครับ ที่อยู่ภูทับเบิกมั้ง
คล้าย
ถ้าบึกก็ไปใส่รถไถ
ๆผมลอง
มันมีแต่หินอะ
ขุดดินมัน โอ้เอ้ามันก็เป็นจังซี่เลยดิ
ซิมเบิ่ง อามซิมเบิ่ง ซิมดินน่ะ
บ่ ดินโป่งเหรอ
ดินด้วนซุย
นี่
มันเป็นดิน
มัน
ครับดิน
อ่อนมันเป็นดินอ่อนแล้วเขา
ใส่ปุ๋ยน้ำไหล
ใส่ปุ๋ยเด้อชิมดินเด้อ
ซักเขาใส่ใหม่เลย
จิ้มดินนะบ่หลายเรื่องนะ
ปุ๋ยยังครับ เฮ้ย
ว่า
ปุ๋ยแบบปุ๋ยอันพืชปุ๋ยอัน
ว่าไปชิมประสาทดินเราใส่ปุ๋ยเลย
อ๋อ
อาหารมันนั่นแหละ
โอ้ดินดินดินล้วนนี่ดี บ่ยากเลยอ่ะ
บ่บ่ล้วนเด้ มันมีหินนำอยู่
อันนะมันมันบ่แกนอ่ะนะ
รูด เอิ้นดินหินแท้วะ
ว่าดินนี่แน่เนาะ
เห็นว่ามันจังปลูกกาแฟมันจังได้มันจังเป็นหมาก
แม่นครับ ปลูกผักก็งามอ่ะ กินกินเป็นเม็ด
เพิ่นตัดหลายเลยเนาะเป็นเป็นรถเป็นกำนันหมดเลยเนาะ
เป็นกำนัน
เอ้า คือเขาไปวูงเพิ่น
ไปพี่ไปเบิ่งหมองเขาตัดแล้วก็หมองเขาปลูก
ไป
ครับผม
เขากำลัง สิรับมีดไหนผู้ใดสิตัดเนี่ย อันนี้เป็นวิธีรับมีดว่า ทั้งว่านี่เป็นไว้ได้เพียงสนะสนะนี่รับพี่รับมีดรับผ้าก็เป็นไว้เลย
บ้านเอิ้นบ้านเอิ้นฝน
แม่นฝนป่าฝน
ฝนมีดฝนผ่า
ก็ตอนน้อยๆผม
เออเออคือกัน
แม่ก็เคยเฮ็ดสวนกะหล่ำคือกันครับแต่ว่าบ่หลายปานนี้
ทางอุบลกับลาวแม่นๆครับ กรุงเทพ เออรับนี่ เอ้า หินอิหยังนี่
หินอันนี้เด้หิน
อันนี้หินเขาเอาตามน้ำได้พี่
หินของแท้
หินเอาตามตามแม่น้ำ
เอาหินตามแม่น้ำที่มันแช่น้ำดน
เอามาแล้วก็
อืม
มาดัดแปลงเอาแล้วก็
บ้านเราก็ใส่จักจั่งซี้เดะแต่กี้
ๆตะกี้
โอ้
แต่สมัยนี้ใส่หินเพชรเลยเนาะพี่
แม่นครับ
เดี๋ยวครับมีดมีดจะเอาไปตัด คือเท่แต่ว่า เท่ง
มีดัดแปลง
โอ้โห
อ่าได้ละ
ไป
ไป
จ้างคนตัดน่ะอีกบ่
จะจะ
แมน
พี่ต้อง
จะจะตัดอย่างเดียว
เดี๋ยวอำเรา
บ่ได้มาใช้ปฏิก็ไปเลย
สวนตัวเอง
นี่ครับ
หรือส่วนส่วนป่าสวน
เมื่อกี้เห็นน้องอาร์มเป็น
เครื่องที่คอยสี่ในหันใช้เครื่องที่ขึ้นมา
ตากล้องให้
มีไหมบ่
อ๋ออันนั้นแหละอันนั้น
มีไหมบ่
เรามาคนให้เราก็ได้ มาคนสวยเบิ่ง
ก็นี่น่าจะเอาเอาเมื่อให้อีเมลจะเอาไปให้อีเมล
แต่ว่า เอาเต้นเอาเต้นมากลางเนาะ
อ๋อแล้วครับสื่อทาง
คือดีแฮะ
โอ้ บรรยากาศนะ ตื่นตาตื่นใจอีหลีครับ
ฮะ
แบบว่า เราบ่เคยเห็นแบบไร่กาแฟใหญ่ปาน บ้านอ้วนบ้านนี้ อ้วน
เพิ่นก็แบกมา
ครับ
บ้านนี้ถ้าถ้ากาแฟสูงน่ะปลูกได้บ่
พวกพักนี่บ่
อ่า
ปลูกไว้หลายได้เนาะ
ปลูกบ่ได้มันจะเป็นแบบ
อืม
ปลูกได้แต่กาแฟ
ถ้ากาแฟสูงพู้นครับ
อันนี
มันก็สิปลูกบ่ได้
้ปีที่แล้วนี่ครับ เก็บมาแบบนั้นแหละแต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดใหม่ก็ตัดเห็นว่าต่อต่ออันนี้มันต่อเก่าได้พี่เอาตัดต่อมันออกแล้วเอากันเอาแหนงมัน
อ๋อ โดยโดย ครับ
นี่ฮะเฮายังบ่ทันได้ลิออกแหนงเฮาต้องลิเฮาเลือกประมาณสอง
ต้องเลือก
สองหรือสามแหนง
ต้องเลือกอ๋อ
เอาสามแหนงหนึ่ง
โอ้ แม่น
แม่น
การนั้นเอาถิ่ม
แม่นลิออกนี่แหละสมมุติว่าบ่งามนี่บ่งามนี่เฮาก็ลิออกหมด
บ่ซั้น บ่ซั้นมันสิแย่งอันนั้นกันเดะ
แย่งกันเนาะ
แม่น
มันสิบ่ใหญ่
ถ้ามันทึบน้ำแบบนี้มันก็บ่เป็นหมากเด้
โอ
เลือกประมาณสาม้ เพราะว่าถ้าต้นแท้ๆมันที่มันปลูกขึ้นมาทำอิฐเลยก็คือที่เขาสางกันเลย
ก็ต้นเดียวเนาะ
มันก็สิเป็นต้นเดียวขึ้นมาเพราะเขาปลูกต้นเดียวได้กาแฟแต่ก็แหนงแต่ก็แหนงมัน
ต้นเดียวเลยเนาะ เขาบ่หาแต่ปลูกใหม่เนาะ
แม่นอันนี้ถ้าเฮ็ดนี่มันประมาณสองปีนี่ปีที่สามก็ได้เก็บ
ก็ได้เก็บเนาะ
โอกาสได้เก็บคือปีหน้านี่ก็โอกาสได้เก็บแหละ
ใช่ใช่วันแหนง
บ้านนี้ต้นมันอายุ
โอ้แหนงในลายสิก็ต้องมาเก็บเนาะ
อายุจักปี
ถ้ารักษาดีๆได้สิบปีสิบกว่าปีอืม
สิบปี
กะหล่ำครับ อันนี้ก็น่าจะเอาไว้ทางไหนหรือเปล่าครับ มันบ่ใหญ่หรือแบบใดมันก็บ่จัก นี่ครับเต็มไปเบิดครับ
บ้านบ้านนี้กำลังตัดแล้วแบบ จงเอาเก็บ
นี่ครับมันตัดเรียบร้อยครับก็สิเป็นประมาณนี้ครับ
เนี่ยเนาะ
อาจจะเตรียมรอเอาขึ้นรถนะครับ
แหนงนี่เขาก็รับซื้อคือกัน
เก็บเทื่อเดียวครับ
แม่นคนไทยล่ะมัก
ตัดไว้ก่อน
ซื้อ
กินแล้วมันแพง
ครับรับซื้อคือกันแต่ว่า เขาสิบ่จงเขาสิเอาทิ่ม
เขาป๋าเลยเนาะท่าน
เสียหญ้าทิ่มปลูกใหม่
คะแนนของคนไทยมันแพงเนาะ
ครับครับอันนี้ก็แพงคือกันแต่ว่า
มันเสียเวลาเห็นบ่
มันอยากเก็บบ่มันเสียเวลา
แม่นแม่นมันถ้าเราเฮ็ดใหม่ปลูกใหม่แบบนี้
เอาแบบใดกระหล่ำดีกว่า
อืมมองได้ว่าที่เขาปลูกใหม่วัน ฟังฟังเทิง เทิงมองไหน
ตัวนี้เขาจะเอิ้นจักเฮกตาร์ ถึงบ่เฮกตาร์
โอ้นี่มันสี่เหรอ สี่
สี่บ่
เท่าไหร่ ของประจำนี่บอกประมาณสอง สองกว่าบ่
สองบ่
สองเกือบสาม ได้ประจำด้วย
หก
ได้เจ้าของสวนประจัน ได้เฮกตาร์นี่ สาม สาม
สาม
สองห้าสาม
สาม ตัวนี้ตายบ่
แม่นเลย
เรียบ
อาจจะสาม
ดินหินแห่
นี่เขาสิปลูกสมมติว่าปลูกอันนี้มันบ่งามสมมติว่าปลูกมันเป็นต้นแล้วมันก็ขึ้นมาส่วนหลายเราเราเราสิบ่สร้างบ่ปลูกใหม่ปกติมันก็สิเป็นแถวแม่นบ่เพราะว่าเราเฮ็ดอย่างบางบางทีมันถ้าสมมุติว่าเฮ็ดขึ้นมามันบ่งามเราก็สิเฮ็ดใหม่อีก หัวแล้ว
มาหาเจ้าของสวนปะ
ไปไปหาเจ้าของสวน
บ่เจ้าของสวน
แม่น ตามสบายเด้ออยากหยังก็กินเลยแหละ
โอ้
ถามว่าหันเห็นหมูปะ
ฮะ
คืออ่า
ดำดำ
คืออ่าน
ฮะ
หมูหันเรียนด้วยที่ดำๆมึงหัน
หมู่ข้อยส่ำหมู่เจ้าล่ะ <laughs> หยอกครับหยอก
ใจ กินลมเขา แม่นพักท้องอยู่ไว้เป็นไง
อ๋อ
รถอีต๊อก
ปลูกหอมนั่น
เอ้ยอะโวคาโด อะโวคาโดมาจ้ะ
เฮ้ยมีอะโวคาโดต้นเป็นๆ
มันบ่งาม
มันบ่งาม เขาปลูกอยู่แถวเหือนเนาะ
ได้หม่องปลูกใหม่เมื่อวาน
สบายดีครับ
พักสู้หม่องปลูกใหม่
ประจัน
สบายดี
สวัสดีครับ
เอาคือคือกันกับอันนั้นเนาะ คือกันกับแม่ไอ้อ้วน
อันนี้เป็นพี่ของแม่ข่อยเป็นเอื้อยเอื้อยแม่
อ๋อ
<laughs>
เลยกับน้อง เด็กกับน้องเนาะ คือกัน
มีแต่หุ่นใหญ่ๆเอื้อยแม่ข่อย บริษัทเดียว <laughs>
ตัดอันบ่ได้อยากมาทายเอาพักเพราะว่าเขาตัดแล้วแล้วปลูกไม้เด้ถ้าปลูกไม้อยู่หั่นแน่แล้วก็ลุ่มผู้แน่อ้วนกำลังปลูก
อ่าเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งหมองปลูกมัน
บ่ได้บ่ได้หดน้ำเหรอครับ
บ่
อ๋อ ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้
ปลูกกระถิ่นป้าเวียนเด้เด้ปลูกบ้านนี่อยู่แจ้ค่ะ
ครับต้นอะโวคาโดครับ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
คนห้ามจะขึ้น จะขึ้นหรือบ่
ปุ๋ยก็ใส่
ก็เสียหญ้าอยู่บ่ครับ
เสียหญ้า
งานนี่เสีย
ใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวพวกนี้
คนน้ำใส่ปุ๋ย
อยู่ทางนี้ยาสิเกิดดีขนาดที่
ใส่แต่ปุ๋ยนี่เด้
ยานี่สุดยอดเลยเนี่ย
เสียหญ้าเมื่อยเลย ตัวสิแล้ว
อยากก็จากเป็นวันเอามือหนึ่งสิบคนห้าคนก็แล้วไว้สองสามวันเขาก็แล้ว
เนาะเออเขาจะจ้างเสียหญ้าคนเท่าไหร่
โอ้
เจ็ดสิบวันหนึ่ง
อยู่บ้านแพงไหน
เจ็ดสิบเนาะ
เจ็ดสิบพันจักบาท
โอ้
วันเจ็ดสิบพัน
เจ็ดสองสิบสี่
ก็ร้อยกว่าร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสิบ
ร้อยห้าสิบ
แต่ตะกี้หันแห้งห้าสิบสี่สิบเนี่ย
จ้างแต่เรา
บ่
เดี๋ยวนี้เงินมันถึงแค่เจ็ดสิบ
เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบ
ตอนตะกี้วันละร้อยเนาะ
เจ็ดสิบเป็นเขาโอ้ต่ออีกเขาก็ตื้มไปเขาอีกแปดสิบ
อ๋อ
แบบว่าเขา
เขาเขา
มัน
สมมติว่าเขา
เขากินน้ำเฮาวะ
บอเขาเขาถือมาเองไม่ได้ของกินเขาเห็นให้เขากิน
อ๋อ อ๋อ
เขาคิดเห็นเขามาซอยเขาก็ให้เขากิน
โดยโดย
เข้าในประมาณแปดโมง
เขาแปดโมงออกสิบเอ็ดโมง
แล้วก็ สิบเอ็ด
เขาคอยกินข้าวแต่แต่เขาอยากลงบ่ายโมงก็สุดแล้วแต่เขาอยากลงสิบสองโมงเขาก็ออกไว้สามโมงเขาก็เลิกเมื่อเฮือน
บ่ายโมง
อืม
อืม
มีแต่คน
สามโมงเขาก็เมื่อ
คนอยู่บ้านเลยเนาะแม่
บาทเดียวเขาก็ได้
บ้านเดียวกันเนาะ
เขาอยากมาซอยเขาก็มาเขาวางเบียกเขาเขาก็มาซอยเขา
อืม
ต่างซอยกันไปนะ
ปลูกแล้วป้าถิ่มมาซั่นเสียแต่หญ้า
ป้าให้
น้ำบ่หด
อย่าซื้อ บ่ฮดดอกบ่เฮ็ด
นำบ่ได้หด
ยามแล้งหั่นพูดกันเลย
ยามแลงหันโฮดได้เนาะ
เขาบ่ได้เฮ็ดนะยามแล้งเขาบ่ได้เฮ็ดดอกคือ
หด ยามแลงเราเก็บกาแฟหั้นเด้
เกี่ยวกับเพลเนาะโอ้
แม่น
ยามแล้งเขาเพิ่นกาแฟตัวนั้นก็พักน้ำหมอกแล้วสิถึงเดือนสิบเอ็ด สิบสองฝนปลูกหมู่บ้านอยู่เจ้
ใส่น้ำหมอก <laughs> ฝนบ่มีเด้
อ๋อใส่น้ำหมอก
คนบ่มีก็อาศัยว่าน้ำหมอกแล้วมันก็พอ
เขาเรียกว่าพักพักน้ำหมอก
อืม จะหัวบักใหญ่บักใหญ่
หัวปีงามได้คอยไปส่งแม่ยายกิน
อันนี้หัวนี่บ่งามเด้นี่เถอะอัน
บ่งาม
เพิ่น
มันบ่ฮ้อ
ถ้าเราถ้าถ้าไทบ้านเราอันนี้มันกำลังสิห่อนี่
เพิ่นบ่เอาแม่นบ่นี่
อันนี้ก็เริ่ม
หัวปีนี้
อันนี้อันนี้เอาบ่ทันได้บ่นี่
ยังยังยังบ่ทัน
คอยไปส่งแม่ยายเกดอยู่ต่อเขต
มันต้องแน่น
ครับ
เด้
ต้องมันแน่นแล้วก็ตึงๆเนี่ย
แม่นลองลองจับเบิ่งจับเบิ่งมันแน่นแน่น
เป็นแบบนี้บ่จ้ะ จ้ะ
แม่นครับผม
อืม
ตีสิบส่งปักเซ่เฮา
อันนี้เขาสิเรียกว่าตีสิบ แล้วก็สิมีตีซาว
ภาวะตีเศร้านี่เด้อตีเศร้านี่
ตีซาวมันสิ
เด้อสิตัดให้เบิ่งตีเศร้านี่ตัดตีเศร้านี่
เราสิตัดให้มันเปลือกหนาๆ ตีซาวก็คือทรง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 ตัวเขต
ตัดสะพี่ตัดตีเศร้า ไปส่งไทย
อ๋อ
ทรงอุบล
ครับ
อืมบาดเขาก็สิไปหลอกขายอีก
นี่บัตรบัตรไปอีกเขาจะสั่งใส่ทำนี้บัตรนี้ตีสิบ
ไปฮอดพู้นเขาก็สิตัดตีสิบ
อ๋อ
แกจังสีเท่าเดียวหยับส่งเลย
ตีซาวก็คือเราติดร้อยกิโลเขาสิหักออกยี่สิบโล
อืม
โอ
ตีสิบ้ ติด
อืม
เพื่อใบ
ร้อยโลหักสิบแม่น
อืมอันนี้ตีสิบ
อืม
เพราะว่าพวกนี้
ตีสิบนี่แบบว่าร้อยโลออกสิบโล
ครับ
แบบสิแหละ
เขาสิติด
อันนี้ส่งปักเซ่เฮา
เขาสิหักกิโลออก
ครับ
บางหนึ่งโลหาพัน นี่เลยสี่พันหามลง
อ๋อ
สี่พันห้านี่ก็อุ้ยแพงนะ ต้นป่า
อันนี้
บ้าน
ขายต้นปีจากพันหนึ่ง
ต้นต้น
บ้านเฮาอยู่อยู่
บ่ฮอดพัน
บาง
ตลาดสักห้าบาทเนาะโลละ
ต้นหนึ่งว่ากับจักล้านวะ
บางเดือนหกเดือนเจ็ดขายบางหนึ่งนี่หัน
ต้นหนึ่งก็
เจ็ด
สี่พัน
สี่ละ
สิบต้นมาได้นี่ครับ
สี่ล้านห้า
แม่ครับ
เจ็ดสิบต้นเอาไปส่งแต่
เจ็ดสิบต้นบางต้นปีป่าตัด
สองเมตรเลย เห็นบ่อันบางเขาเก็บ
ตันครับพี่
ซื้ออยู่หันเด
ครับ เห็นอยู่ทางเขามาแบบ
เจ็ดสิบตัน
แมนทางเขาห้ามพระทันหอสองเมตรเขา
หลายครับ ครับ
ด่าน ไปส่งแม่ยายกีบนี่แหละ
โปรดักชั่นนี่ดีเลย
แม่ยายกีบมาหับซื้อเลยแล้วคนไทยนะหับซื้อ
เป็นหยัง
เป็นค้าประจำแล้ว
ถ่ายตั้งแต่เขามาสิบเจ็ดนาที
เราไปส่งแล้ว
ปิดบ่
ปิดเอา
จะใส่ปุ๋ยจักเถื่อสามบ่หรือสอง
สามมันเป็นหัวกัน
คนนี้ใส่ใส่สาม
ครับ
เพราะ
สามแล้วเนาะ
พี่น้อง
ว่ายามนี่ใส่สามหัวปีจะใส่สอง
ตั้งตัด
เป็น
ยามนี้มันเป็นฝนลิ้น
กะหล่ำปลูกไม้เนาะครับ
อาจจะใส่สามเทื่อ นี่ใส่สองเนี่ยเทื่อที่สองเนี่ย
กะหล่ำปลูกไม้ครับ เพิ่นก็สิใส่ปุ๋ย
นี่ที่นั่นถ้าว่าทิศนึงนี่แม่นจอดกันเบิดเลย
ไปกลางๆนะครับบ่ได้ใส่ไปโคนต้น
นี่ปลูกบ้านนี่มาตายมาตายครับ
นะครับ
เป็นแดด
กำลังปลูกใหม่ครับ ฝั่งนี้
ไม่ที่จะปลูก
เสียยาเนี่ยประมาณจักเถื่อ
แต่ว่าฝั่งนี้เพิ่น
ชุดนี้ก็เสียสองเทื่อ
เก็บแล้วครับ
สองเทื่อเขาก็ตัดเลย
มันใหญ่ขึ้นหลายแล้วมันเก็บชุดที่สองแล้วครับว่าซั่น
นี่จะไปดูซื่อ
ก็เลยต้องปลูกใหม่เก็บใหม่ครับ
ผมก็ว่าอยู่ หัวอยู่สวนอยู่ที่เพิ่นบ่ได้ใส่หมดแม่นไถแล้ว
ไม่ได้ใส่ให้งานคนโลด
แม่นบ่ ผมเห็นหินแล้วผมว่าอ๋อบ่แปลกใจละ
อันนั้นมันทาง
คันทางทางนาหันเข้าทางพุ่นเขาเฮ็ดอันนั้นเข้าเข้าไทย
ถ้าออกไปทางนอกดินมันแข็งเลย
อันนี้เขามีหินบ่ได้นี่ดอกมันจะจี้ขึ้นมานี่เนาะปีสิมาเนาะ
ครับคลิปนี้ก็
นี่เดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่ดอกมันจะจี้มานี้
เฮาสิปิดคลิปไปก่อนครับมันสิยาวโพด
ดอกมันจะจี้มานี้จี้มานี้
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ อ่าพ้อกันคลิปหน้าครับ
ใช่เออ
เฮาสิพาไปใช้ต่อนะครับ
มันมีจังงานนี่เราต้องตัดตัดออก
มื้อนี้น้องอาร์ม
เขาก็รีบ
เป็นมือกลองให้นะครับพาเราพี่น้อง
ว่า
คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับ
อ๋อเบิ่งดอก
อย่างที่มันแบบว่าเว้าผิดพลาดไปหรือเว้าลวงก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า
เอามา เอาไว้จะโก
แบบมันบ่เคยชินนะครับ
สามสี่
เขาจะ
ครับ
ก็ต้องขอโทษไปหม้องนี้ด้วย
ไปซี่พุ่นนะ ที่หาโก๊ก
ครับ
<laughs> ครับขอบคุณ
เขาสบายเพื่อมันดี
บ๊ายบ
หลายๆครับ
มันเป็นหมากรกมันจะงวยทิ่มน่ะ
าย